ทีนี้ในประเด็นของการออกพรบกู้เงินเพื่อนำมาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับแน่นอนเมื่อสักครู่นี้คุณภูมิธรรมเองนะฮะและก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าพรรคแกนนำที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะช่วยกันโหวตให้ผ่าน
ค่ะ
ทีนี้มาฟังความคิดเห็นของ2พรรคใหญ่นะครับอย่างหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
แล้วก็ชาติไทยพัฒนาครับต่างก็บอกว่าอันนี้เดี๋ยวขอรอฟังความคิดเห็นจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อนย้ำว่าพร้อมสนับสนุนโครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน และไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎระเบียบครับ เริ่มที่นายอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการมัดมือชกพรรคร่วมรัฐบาล และไม่ได้มีการดิวแลกเปลี่ยนกับพรรคเพื่อไทย ย้ำนะครับว่าพร้อมสนับสนุนโครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน และไม่ขัดต่อกฎหมาย ส่วนที่มองว่านโยบายนี้พรรคเพื่อไทยจะได้แต้มฝ่ายเดียวนั้น คุณอนุทินบอกว่าจะคิดเป็นพรรคปัจเจกไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายต้องใช้เสียงสนับสนุนของพรรคร่วมรัฐบาลเกือบ
ไม่มีใครจะมามัดมือชกพรรคร่วม
320 เสียง จึงถือเป็นผลงานของรัฐบาลทั้งหมดนะครับ
เราบอกแล้วไงว่าถ้าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับ
เช่นเดียวกับนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
ประชาชน
บอกว่าขอรอฟังความคิดเห็นของกฤษฎีกาในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายก่อน
จำนวนตัวเลขของผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดก่อน
แต่ว่าจากความคิดเห็นของหลายฝ่ายเท่าที่ฟังมามีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
นะครับบ้างก็บอกว่าประมาณ 160 บางคนบอกว่าประมาณ 200
ซึ่งฝ่ายที่เห็นด้วยก็ยังยืนยันว่าจะสามารถทำงานได้ตามแนวทางที่วางเอาไว้
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ ยืนยัน
ไปฟังการให้สัมภาษณ์ของทั้งสองหัวหน้าพรรคพรรคภูมิใจไทย
กระทรวงเอง นะครับเรามีค่าเดินทางนะครับ
แล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนาครับ
ไม่มีใครจะมามัดมือชกพรรคร่วม เราบอกแล้วไงว่าถ้าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับ ประชาชนเป็นโครงการตามนโยบาย แล้วก็เป็น โครงการที่ชอบด้วยกฎหมายไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญไม่ขัดต่อกฎระเบียบ พรรคร่วมมีหน้าที่สนับสนุนนะครับตอนนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ไปคิดเป็น พรรค ปัจเจกไม่ได้นะครับทำงานต้องถือว่าเป็นผลงานรัฐบาล เพราะว่าด้วยธรรมชาติเองมันก็ต้องถ้า จะเป็นกฎหมายจะเป็นการสนับสนุนมันก็ต้องใช้เสียง ทั้ง300เท่าไหร่300เกือบ320เสียงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เป็นผลงาน ของทุกพรรคแหละครับ
เท่าที่ฟังมาจากความเห็นของหลายๆฝ่ายนะครับมีทั้งฝ่ายเห็นด้วยไม่เห็นด้วยฝ่ายที่เห็นด้วยนะครับก็ยังยืนยันว่าสามารถทำงานได้ดำเนินการได้ตามแนวทางที่ได้พูดเอาไว้แต่ว่าอย่างที่เรียนไว้นะครับขั้นตอนการดำเนินการของโครงการนี้ต้องผ่านกฤษฎีกาเสียก่อนนะครับผมคิดว่าให้เกียรติทางกฤษฎีการอฟังความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะครับแล้วเราค่อยมาตีความกันจะเป็นประโยชน์กว่านะครับ
เท่า